หั่นมาให้ไงเลยช้า
ไม่ใหญ่ หนูไปเอาจานก่อน
สะออนสะออนสะออนโอ้ย เอาทุกคนนะคะขอบคุณเจ้าภาพจงเจริญนะคะบ้านใหม่นะคะ
หวานแซ่บ
ขอบคุณนะคะให้เบิ้งเป็นก้นพี่น้องเอ้ยกินตำหุ่งแซ่บหลายแซ่บแซ่บทั้งเว้าทั้งกิน
เดี๋ยวกินข้าวบัดเนี่ย
ขอบคุณน้องอ้วนมากนะคะ
เอาแต่อันนี้เอามือออกก่อนค่ะ
เดี๋ยวถ้าลูกอันนี้นี่นี่
เลิศ เลิศ
พี่น้องเบิ้ง
น้องอุ๊จะลงทางไหนมาลงทางนี้หรือทางโน้น
ยายค่ะยายแค่มาค่ะน้องประมาณมา
อ่ะ ถ้าทางนี้ก็ต้องถอยมาอีก โอเคเอาอันนั้นขอออกหนู
บ่ต้องลำบาก
อ่ะเอาถอยตูดออกมาอีกหนู
ฮะ
ถอยออกมาอีกก็สั่น
ไม่บรรยายค่ะ
บอกมาดามอย่าส่งมากเยอะ
เออเดี๋ยวเอานกอันนี้นะใช่เนี่ย
อ่ะถอยยายไม่รู้อยู่
อย่าส่องมาก เดี๋ยวเปิดอย่าส่องมาก
เอาลงนี่ดีกว่า
เรื่องเบิ้งปุ่นโคตรเบิด
อย่าส่องมากไม่ใช่เลยนะเดี๋ยวเปิดหอย
เอาลงนี่ดีกว่าหน่อย เออ
เดี๋ยวเบิ้งน้ำกดดิเช็ดอยู่ดอก งาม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 โอ้ย
แซ่บเรา
สอนหลายสอนหลาย
คุณ
เบิ้ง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 หิวหิวเบิ้งเห็นนะอ้ว
ขึ้นบ้านใหม่นะคะมัน
ขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่
ขอบคุณเจ้าภาพจงเจริญนะคะน้องอ้วนะรวยๆปังๆพวกงวดหน้าเอาใหม่นะคะ3 ตัว 6 ตัวเลยนะคะพี่พร
โอ้โห 6 ตัวเลยแผนกหวย
น่าท้ายรถน่ะ690
690นะคะ
งวดที่มานี่งวดที่มา 518,000 ได้บัตร
ถูกหวยนะคะ วันนี้เลี้ยงถูกหวยนะคะวันนี้น้องอุ๊ถูกหวย3 ตัวเต็มเลยนะคะเลี้ยงใหญ่นะคะวันนี้เลี้ยงใหญ่นะคะ
ทำไมดวงดีไง
เอาไปอ่ะ
ก็ถืออีหลีเนาะ
เจ้า
เออ
ถูก3 ตัว
ไง
ทั้ง2 ตัวทั้ง2 6 6 0 ทั้ง3 ตัว
โอเคฉลองถูกหวย
เออ
แล้วกินยังไงซื้อ
น้อยแซ่บแซ่บบ่
60 60 นี่วันเกิดหนู0660
น้องยัง อ๋อแซ่บบ่คุณน้องแซ่บบ่
อันเนี้ยคือฝันเห็นเฉยๆ
ปื๊ ดเดี๋ยวจะพาไปดี
ก็เลยแบบ หยอดไปหน่อยอะไรเงี้ย
เจ้าภาพ แซ่บบ่เจ้าภาพหน้ามืดบ่เจ้าภาพมืดเมื่อยบ่
เจ้าภาพยิง
ลูกเจ้าภาพก็จัดเมฆมันเลิกงานมาจัดพี่น้องเอ้ยข่อยก็เลยตัดเป็นข้อสุก
เอาตับเข่าบัดนี้
เอาถ้าเขาเตะ
จากก็
เดี๋ยวปิดไว้ก่อน
โอเค
โอเคนะคะบ๊ายบายแซ่บแซ่บแซ่บแซ
หมูมั่นแซ่บต้องกินกับข้าว
บ